การจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติเห็นความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญยิ่งในการนำประเทศเข้าสู่สังคมโลกและเป็นประเด็นหลักที่กำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติและยุทธศาสตร์ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ เพื่อเตรียมความพร้อมและรู้เท่าทันต่อกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีพลวัตการแข่งขันอย่างเสรีและไร้พรมแดน แผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้วางกรอบเป้าหมายและทิศทางการจัดการศึกษาของประเทศโดยมุ่งการจัดการศึกษาให้ทั่วถึงสำหรับคนไทยทุกคน โรงเรียนอนุบาลบางกรวยวัดศรีประวัติได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมถึงการพัฒนาครูที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนมาเป็นครูรุ่นใหม่อย่างเป็นระบบและวัดผลงานจากการพัฒนานักเรียนโดยตรง ดังนั้นการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากที่จะช่วยการจัดการเรียนรู้มีการส่งเสริมและกระตุ้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยศาสตร์พระราชาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนากระบวนการคิดและเปิดโลกทัศน์มุมมองร่วมกันของนักเรียนและครูด้วยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะต่างๆสนับสนุนให้เกิดการเรียนรู้ตลอดเวลาและตลอดชีวิตโดยอาศัยทักษะกระบวนการและการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์จนเกิดชิ้นงานที่หลากหลายทำให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้จากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ตลอดจนสามารถต่อยอดชิ้นงานเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของครอบครัวและชุมชนได้ การพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้วยกระบวนการดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน หนึ่ง Define คือการระบุประเด็นปัญหาที่สนใจ ครูผู้สอนมีบทบาทเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจโดยการใช้คำถามขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้กระตุ้นและสร้างแรงจูงใจในการเรียนกระบวนการคิดเชิงออกแบบร่วมกับการสะท้อนผล นักเรียนมีการสนทนาซักถามข้อมูลความรู้ที่สนใจ
ยี่สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษว่าไงคะ Twenty one อยู่ตรงไหนว้าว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 มามาชาลีชาลีชาลี
จากผู้ที่มีประสบการณ์ โดยผู้ที่มีประสบการณ์บอกเล่าข้อมูล เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ พร้อมบันทึกข้อมูลที่สำคัญ และนำเนื้อหาไปใช้ประโยชน์ได้ สอง แผน คือการวางแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ครูผู้สอนมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวก เป็นที่ปรึกษา โดยการให้แรงเสริมทางบวก เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ ผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบ ร่วมกับการสะท้อนผล นักเรียนมีการระดมความคิดเพื่อสร้างสรรค์ชิ้นงาน และแก้ปัญหา เพื่อปรับปรุงผลงานให้ตรงกับจุดประสงค์หรือเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ สาม ดู คือการลงมือปฏิบัติจริง ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนออกแบบ ประดิษฐ์ หรือจัดทำชิ้นงาน นักเรียนมีการทำงานเป็นกลุ่ม สร้างชิ้นงาน ปรับปรุง แก้ปัญหา การทำงานอย่างมีระบบ มีระเบียบ เข้าใจถึงความแตกต่างของวัฒนธรรม เช่น ศาสนา เชื้อชาติ ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับให้เหมาะสม สี่ รีวิว คือการทบทวนการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีบทบาท เป็นผู้วิพากษ์อย่างสร้างสรรค์ โดยให้นักเรียนเป็นผู้ประเมินชิ้นงาน และสะท้อนความคิด นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สามารถนำข้อมูลที่ได้รับจากการนำเสนอของกลุ่มอื่นๆ มาวิเคราะห์ และนำข้อมูลไปพัฒนาความรู้ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาได้ ห้า Present คือการนำเสนอผลงาน ครูผู้สอนใช้คำถาม เพื่อให้นักเรียนสามารถสะท้อนความคิดของตนเอง หรือเป็นผู้สร้างโอกาส และประสบการณ์เรียนรู้ ผ่านการแบ่งปัน ด้วยการจัดเวทีประกวด ในการนำเสนอผลงานของนักเรียน นักเรียนมีการรวมกลุ่มนำเสนอผลงาน ด้วยวิธีที่หลากหลาย เช่น การนำเสนอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หก Service and Expand คือการเผยแพร่ต่อสังคม ชุมชน และการต่อยอดนวัตกรรม ครูผู้สอนให้นักเรียนเผยแพร่ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงานต่อสังคมหรือชุมชน นักเรียนสามารถเผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ส่งข้อมูลผ่านไลน์กลุ่มเป็นต้น โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จากการที่โรงเรียนได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้จากการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง มีทักษะด้านการคิดและทักษะการแก้ปัญหา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ ตลอดจนการต่อยอดการสร้างสรรค์ชิ้นงาน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ชุมชน และสังคมได้